สวัสดีครับ แฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟังเคล็ดลับ การใช้หน้าเทรดนะครับ หรือว่า setup ให้ได้กำไรสม่ำเสมอนะครับ ของนักสวิงเทรดที่ ปั้นพอร์ตได้เดือนละล้านนะครับ ผมได้เรียนมาจากทวิตเนี่ยฮะของคุณคอแม็กกี้นะไอของคุณแอสซิมเทรดดิ้งครับ ที่เขาอ้างถึงคำพูดของคอแม็กกี้นะครับ อ่ะไม่ใช่ของพี่เนี่ยอะไรคูลาม คิวลามแม็กกี้นะวันนี้คูลามแม็กกี้นะ คนนี้เขาก็เป็นคนที่ เป็นนักสวิงเทรดนะครับ ที่ ทำกำไรได้อย่างมากมายครับ ในช่วงที่ตลาดเป็นขาขึ้นในช่วงที่ของอเมริกานะ ช่วงที่หลังจาก panic โควิดครับ แล้วก็ตลาดก็วิ่งขึ้นอย่างรุนแรงครับ เขาเคย มีสถิตินะ เขามีข้อมูลว่าเขาสามารถปั้นพอร์ตโตเนี่ยทำเงินได้นะ เดือนละเป็นล้านดอลลาร์ครับ อย่างง่ายดายครับ แล้วก็โตเป็นทบๆเท่าทวีคูณนะเก่งมากกันเนี่ย สิ่งที่เขาพูดถึงเรื่อง setup ผมอ่านเจอของคุณ Asim Trading ก็พบว่า เฮ้ย ประเด็นดีว่ะ ประเด็นดีมากเลย มันช่วยมาแบบ เอ่อเหมือนกับตบหน้าผมนะ ให้เข้าใจเรื่องของการรู้จัก หยุดเทรดในสภาวะตลาดแย่ๆได้นะครับ ซึ่ง ตลาดดีทำเงินได้ดีครับ ตลาดแย่นั้นก็คืนกำไรไปหมดครับ นี่เป็นสิ่งที่ เหมือนกับเป็น mindset ครับ ทำให้ยกระดับตัวเองนะ จากการเป็นนักเทรดที่ อยู่ในจำได้ใช่ไหม ผมเคยพูดถึงนะฮะ ผมเคยพูดถึงประเด็นที่ว่า นักเทรดมันมีสามใช่ไหม คือเฟสหนึ่งเนี่ยขาดทุนซ้ำซากครับ เฟสสองเนี่ย พอร์ต sideway ครับกำไรดีแล้วก็ร่วงลงมาขาดทุนสวิงไปมาครับ เป็น sideway ออกข้าง แต่ว่า ถ้าคุณอยากพัฒนาจากนักเทรด sideway เฟสสองไปเป็นนักเทรดที่ ปั้นพอร์ตเติบโตนะ Equity Curve เนี่ยยก high ยก low เนี่ยคุณต้องมีการเรียนรู้ที่จะหยุดเทรดได้ครับ ซึ่งประเด็นเนี้ยผมว่าสิ่งที่ คอนแม็กกี้บอกเนี่ยนะ ผมอ่านว่าคอนแม็กกี้แล้วกันนะ ดีครับ มันทำให้ผมเนี่ยมี mindset เกี่ยวกับการหยุดเทรดได้ดีขึ้นนะ <laughs> ผมเองเนี่ยเพิ่งเจอปัญหานะเออ ตลาดดีก็กำไรดีตลาดแย่ก็คืนกำไรหมดนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมว่าหลายคนเจอนะครับดังนั้นประเด็นเนี้ยมีประโยชน์นะครับ เขาบอกนะว่า setup นั้นอ่ะมัน work แน่นอนครับ ทำเงินแน่นอน มันไร้กาลเวลานะ แต่ keyword สำคัญกันเลยครับ คุณต้องรู้จักระบุว่า ช่วงใดที่มัน work ครับ ช่วงไหนมัน work ช่วงไหนไม่ work ครับ นี่แหละเป็นส่วนที่ยากสุดครับ คือการท่องจำลักษณะหน้าเทรดนะ ไม่ว่าจะเป็น ฐานราคา double bottom cup with handle หรือดูการกลับตัวของ indicator หรือการกลับตัวของแท่งเทียนเนี่ย หรือดูลักษณะของอะไรครับ ของ ลักษณะการทำ price pattern รูปรูปแบบของ ค้างคาว รูปแบบของมังกรนี่นะ ของปูนะ ได้หมดครับ แต่ว่า เรื่องนี้ จำง่ายครับ มือใหม่บางคนอาจจะคิดว่าทำไมพี่จำได้แต่จริงๆถ้าคุณทำไปเรื่อยจำได้ครับแต่ปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาคือ คุณต้องรู้จัก แยกแยะให้ได้ว่า เมื่อไหร่ที่มัน work เมื่อไหร่ที่มันไม่ work ครับเพราะว่า setup นะครับ มันก็มีช่วงเวลาครับที่มันทำเงินได้ดีครับ และช่วงเวลาที่ทำเงินได้แย่นะครับ win rate ก็ไม่สูงครับนะห้าสิบ ห้าสิบนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยากจะทำเงินสม่ำเสมอนะ คุณต้องรู้จักเลยครับ จับจังหวะตลาดให้เป็นครับว่าตลาดแบบเนี้ย setup work ว่ะ ตลาดแบบเนี้ย setup ไม่ work เมื่อคุณรู้ว่าตลาดแบบนี้ setup work คุณก็บุกหนักครับ แต่รู้ว่าตลาดแบบเนี้ย setup ไม่ work เนี่ยคุณก็ เจียมตัวครับบุกให้น้อยครับเรื่องนี้สำคัญมากครับนะฮะ คือมันเป็นการแยกแยะว่าใครจะสามารถที่จะก้าวข้ามครับจากการเป็นนักเทรดที่มีผลงาน sideway นะอยู่รอดแต่ไม่รวยไปเป็นนักเทรดที่ร่ำรวยนั้นตรงนี้ฮะสำคัญครับนะฮะ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการคือนักเทรดทุกคนนะเข้ามาเพราะว่าต้องการที่จะ ทำเงินให้ได้ครับเรามีแรงผลักดันแรงกระตุ้นนะอยากจะอยากจะรวยครับ อยากจะทำเงินจากตลาดตลอดเวลาครับนี่เป็น ธรรมชาติมนุษย์นะฮะ เราจึงถูกกำหนดให้ทำบางสิ่งครับต้องทำตลอดครับนะฮะเพราะว่าการเทรดมันมันมีรางวัลไง แต่ปัญหาคือว่าเนี่ยตลาดนั้น สภาวะตลาดนั้น มันไม่ได้ว่าจะมีความเหมาะสม กับหน้าเทรดของคุณตลอดเวลานะครับ มีเป็นบางช่วงครับเพราะว่า สภาวะตลาดนั้นสามารถเปลี่ยนแปลง ไปได้เรื่อยๆครับ มีบางช่วงเวลาที่การ break out work ครับแต่ว่าบางช่วงเวลาการ break out ก็ไม่ work ครับนะ บางช่วงเวลา buy on dip work บางช่วงเวลา buy on dip ก็ไม่ work ครับนะฮะ นี่เป็นสิ่งสำคัญครับ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไม นักเทรดที่โอเคละ ไม่ขาดทุนซ้ำซากแล้วแต่ ยังตกอยู่ในวังวนที่ผลงานเทรดนั้น boom and bust ครับคือตลาดดีก็กำไรดีครับพอตลาดแย่ก็คืนกำไรไปหมดเนี่ยเป็นเพราะแบบนี้ครับว่า เขาไม่สามารถแยกแยะครับ แยกแยะว่าสภาพตลาดแบบไหนที่ควรบุกหนัก สภาพตลาดไหนที่ควรอยู่เฉยๆครับนะฮะ บางครั้งเนี่ยตลาดดีครับตลาดดีกำไรงามเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นเหมือนกับ invincible ครับเป็นเหมือนแบบโหผู้ชนะที่ ไม่มีใครโค่นได้แล้วเก่งกาจเก่งกาจมาดแมนแสนขยันฮะเก่งจริงฮะ ทำให้เขาเนี่ยฮึกเหิมแล้วก็ position size หนักๆแล้วก็เทรดถี่ครับ แต่พอตลาดแย่ลงมาครับนะ เขาก็ยังคง position size เท่าเดิม ถี่เท่าเดิมครับ บางทีเนี่ย ถี่มากกว่าซ้ำไปครับทำให้กำไรที่ได้มานะ สมมติพอร์ตโตไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลาดแย่มาคืนเกลี้ยงครับ พอร์ตกลับไปที่เดิมครับ เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นลักษณะของ boom and bust คือนักเทรดที่อยู่ใน อยู่ในช่วงของ เอ่อรอดแต่ไม่รวยครับนะฮะ เขาบอกการเทรดนั้นเป็นเรื่องยากนะครับ มันยากนี่แหละ ยากตรงที่ว่า คุณนั้น ต้องมีการระงับอารมณ์ครับ รับมือกับสิ่งล่อใจครับ แล้วก็มีการระงับอารมณ์ที่ต้องการซื้อขายนะครับ โอเคละหน้าเทรดแบบเนี้ย มันเคย work ในช่วงเวลาหนึ่งที่ก่อนนั้นเนี่ยคุณ work อ่ะคุณใช้ได้แล้วคุณมั่นใจมันไม่มัน breakout เนี่ยใช่แล้วมันซื้อปั๊บกำไรทันที แต่ครับ ถ้าสภาพตลาดมันพลิกกลับไปเป็นเรียกว่าช่วงพักฐานนะที่ดัชนีมันลงแรงๆครับ sell off นะฮะ ถ้าคุณไปขยันนะครับนั่นแหละครับเละเทะครับเพราะว่าราคาจะผันผวนแรงมากครับทำให้ คุณต้องเกิดการคืนกำไรไป แทบหมดครับนะฮะเรียกว่าอะไรครับแต้มต่อการเดิมพันฮะ แต้มต่อเกินมันสำคัญครับ คุณต้องรู้ได้ว่าสภาพตลาดแบบนี้ แต้มต่อการเดิมพันคุณสูงครับคุณบุกได้ครับ แล้วก็สภาพตลาดแบบนี้แต้มต่อคุณต่ำ คุณต้องรู้จักที่จะเจียมตัวนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับนี่เขาคอมเมกี้บอกว่านะ หากคุณเป็นนักสวิงเทรดนะครับ ที่ ที่รู้ว่าเอ๊ะไม่มีอะไรทำในช่วงนี้ตลาดมันไม่มีหน้าเทรดที่น่า ที่น่าเข้าจริงๆมันมีนะมันมีแต่ว่า สภาวะตลาดแบบนี้ คุณรู้ว่าไม่ควรเทรดอ่ะ คุณต้องรู้นะครับว่ายอมรับไม่ได้ตลาดแบบนี้เนี่ยชาวบ้านไม่เทรดกันคนนี้เป็นถ้าคุณตาม Twitter จะรู้แล้วว่าเนี่ยตลาดเนี้ย คนที่เขาเป็นเซียนนะไม่เทรดเนี่ย คุณต้องอย่าไป ไปดันฉลาดไปเทรดนะ <laughs> มันผมเป็นนะฮะคือ เซียนเขาไม่เทรดกันช่วงนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยช่วงนี้เขาอยู่เฉยๆนะเขาเขาเก็บมือเขาไปทำอย่างอื่นนะแต่เราเองเนี่ย ดันฉลาดเข้าไปเทรดครับเนี่ยเขาแหมเราคิดว่าเราได้หุ้นหุ้นดีๆเนี่ยตัวเนี้ย setup ดีเราก็ไปเข้าครับ กลายเป็นว่าครับเข้าไปโอเคละคุณตัดขาดทุนแคบๆครับ มันก็เป็นการเดิมพันนะเล่นแบบเดิมพันนะครับเพราะว่าเรากำลังชนเทรนอยู่ก็ขาดทุนอยู่ดีครับนะกลับไปไปมาเนี่ย พอเราขาดทุนเนี่ย ช่วงเวลาขาดทุนนะครับที่ setup มันไม่ work นะคือตลาดมันไม่อำนวยต่อ setup เนี่ย เราดันขยันครับเพราะว่า กลายเป็นว่าสังเกตไหมว่าตอนตลาดดีๆนะคุณจะแบ่งเงินซื้อน้อยมากครับคือซื้อตัวไหนก็โดนอ่ะคุณจะคุณจะหวานครับ แต่พอตลาดแย่ๆนะมันมีหน้าเทรดที่มันมันใช่น้อยตัวไงคุณก็เริ่มเข้าไม้ใหญ่ๆแล้วนั่นแหละครับ อันตรายชิบหายเลยครับนะทำให้คุณเนี่ย ทำให้กำไรที่คุณได้มานะคืนกลับไปแทบหมดเลยครับ สิ่งสำคัญนะนี่คือสิ่งสำคัญมากคุณต้องรู้จักหยุดเทรดได้ครับในช่วงที่สภาวะตลาดมันมันมันไม่อำนวยนะ คุณต้องหาอะไรทำที่อยู่นอกเหนือจากการเรียนนอกจากการเฝ้าเฝ้าเฝ้าหน้าจอเพื่อเพื่อหาจังหวะซื้อนะคืออะไรครับ ไปเรียนครับนะหรือทำอะไรที่มันมีประสิทธิผลมากขึ้นในการเทรดนะครับไม่ว่าจะเป็นการ รักษาทุนทางจิตใจนะครับคิดบวก รักษาสุขภาพ ให้มันดีขึ้นนะฮะ อย่าพยายามนะครับ อย่าพยายามคิดหาหุ้นผู้นำตลาดในช่วงตลาดพักฐานนะครับ อย่าพยายามทำครับเพราะว่า บ่อยครั้งนะครับ ในเมื่อสภาวะตลาดโดยรวมมันยังเป็นอันตรายต่อ setup คุณนะครับสมมติคุณซื้อคุณสาย long อ่ะคุณซื้อเมื่อ คุณซื้อถูกขายแพงเนี่ยซื้อต้องการให้ราคามันวิ่งขึ้นตามแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยแต่ว่าตลาดมันพักฐานนะครับการที่คุณพยายามค้นหานะหุ้นนำตลาดหรือผู้นำที่ชนะแนวโน้มภาพตลาดโดยรวมเนี่ย โดยที่ โดยที่ตลาดรวมมันเป็นขาลงเนี่ยนะมันมันพักฐานเนี่ยเขาบอกว่านี่แหละ มันเป็นเรื่องที่คุณคิดผิดมากครับเพราะว่าคุณกำลังไล่ตามสายรุ้งและหม้อทองคำครับมัน มันเป็นการเสี่ยงที่ไม่คุ้มค่านะครับเนี่ย เท่าที่เขาเคยศึกษามานะคุณพอลซิลเฟอร์บอกว่านะ ไม่เคยมีนักเทรดระยะกลางหรือ swing trade คนไหนที่สำเร็จ ด้วยการพยายามค้นหาและซื้อขายหุ้นนำตลาดในช่วงเวลาที่ตลาดปรับฐานนะครับ เขาไม่ขยันในช่วงนี้ฮะพูดง่ายๆนะ นัก swing trade ที่เก่งๆนะที่เขาสำเร็จนะเขาไม่เคยขยันในช่วงที่ตลาดปรับฐานหรือตลาดที่มีความผันผวนสูงครับถ้าคุณ ถ้าคุณเทรดหุ้นอเมริกาหรือ หุ้นไทยก็ตามนะทุกช่วงนี้มันเป็น chop and slop นะคือ ถ้าไปขยันช่วงนี้นะนะฮะ ไม่เคยได้ take profit ครับแต่ stop loss บ่อยมากครับอันตรายครับนี่ฮะ นักเทรดที่เขาสำเร็จและเขา ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะ เขาจะหลีกหนี หรือลดกิจกรรมในการเทรดช่วงนี้อย่างมากครับในช่วงที่ตลาดมันพักฐานหรือตลาด chop and slop เนี่ยนะ สาย long เนี่ย เขาไม่เขาไม่ long ครับแต่เขาจะ short เล็กๆน้อยๆครับหรือบางคนเนี่ยก็ไม่เทรดเลยหลายคนไม่เทรดนะครับเพราะว่า เขาจะไม่พยายามที่จะเทรดสวนเทรนด์ครับเทรดสวนเทรนด์ครับ มีแต่มือใหม่ครับที่เชื่อว่าเขาจะสามารถที่จะจับจอง หุ้นผู้นำตลาดก่อนได้ครับโดยเฉพาะด้วยการ ไปเข้าซื้อในช่วงตลาดพักฐานครับในช่วงที่ตลาดมัน chop and slop นะฮะ แต่เขาก็ต้องเจอความจริงที่ว่า เข้าทีไร กำไรไม่ได้ครับตัดขาดทุนทุกทีนะครับนี่ นี่เป็นสิ่งที่เรียกว่า ความจริงของการเทรดครับคือตลาดพักฐานนั้น มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับนักสวิงเทรดนะครับ ย้ำนะครับว่าตลาดพักฐานนั้นเป็นช่วงเวลาที่อันตรายมากสำหรับนักสวิงเทรดนะครับ คุณต้อง หลีกหนีให้ได้ครับ แต่ถึงกระนั้นก็เรื่องนี้นะครับเรื่องนี้นะ ไม่ใช่ว่าคุณจะทำได้ง่ายๆเพราะว่า มันเป็นความเข้าใจและการยอมรับความจริงนะที่ผมเองก็เทรดอยู่ในตลาดมาเกือบสิบปีนะผมเองก็ยังไม่ ไม่ get เรื่องนี้นะครับผมก็ยังพยายามผมยังมีมีไฟที่จะเทรดตลอดเวลาเป็น overtrade ตลอดเวลาเนี่ยนะ มันต้องหาอะไรบางอย่างที่มากระแทกว่าเนี่ยนี่เป็นเรื่องจริงนะเว้ยมึงต้องยอมรับได้ว่าเนี่ย มึงขยันในช่วงตลาดแย่ไม่ได้ ตลาดพักฐานอย่าไปขยันมันเพราะยิ่งขยันยิ่งโดนเนี่ย วิธีแก้ดีสุดครับตัวช่วยที่สุดเลยครับ บันทึกการเทรดซ้ำๆย้ำๆเตือนตัวเองครับว่าเนี่ยไม่เนี่ยชัดเจนเนี่ย ผลงานชัดเจนว่ามึงสู้ไม่ได้ <laughs> มึงมึงต้องหยุดมึงต้องถอยนะฮะ ประสบการณ์ครับ ประสบการณ์ที่ผ่านบริจักหลายรอบ แล้วก็ การตอกย้ำตัวเองว่ามันไม่ work จริงๆมันจะช่วยให้คุณเนี่ย สามารถที่จะถอนตัวครับแล้วก็นั่งทับมือในช่วงตลาดที่มัน พักฐานหรือตลาดที่เป็นอันตรายหรือเป็นปฏิปักษ์ต่อหน้าเทรด ต่อกลยุทธ์คุณได้ครับนะฮะ มันเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาครับที่ต้องเรียนรู้มันนะ นะครับผมว่าสำคัญเรื่องนี้นะ setup นะย้ำนะครับว่า setup ที่ คอนเมกี้บอกคืออะไรครับ คุณต้องนะฮะ แค่จำหน้าเทรดไม่พอครับ ต้องรู้ว่าหน้าเทรดคุณนั้นน่ะ มันเหมาะกับสภาพตลาดแบบไหนครับ บุกหนักช่วงนั้นครับแต่ว่า ช่วงไหนที่หน้าเทรดคุณน่ะมันไม่ work อ่ะ คุณขาดทุนติดต่อกันน่ะโดน stop loss รัวพรวดเดียวเนี่ยนะชัดเจนแล้วว่า หน้าเทรดไม่ work แล้วอย่าขยันครับอย่าขยันอย่าสู้ครับ ทำแค่นี้ได้ครับนี่คือจุดแยกแยะเลยว่าใครจะ ก้าวข้ามไปสู่การเป็นนักเทรดที่ทำเงินสม่ำเสมอได้ ตรงนี้ครับ ดังนั้นความรู้ไม่ใช่สิ่งแยกแยะว่าใครจะเป็นผู้ชนะผู้แพ้นะครับ แต่มันเป็น mindset เป็นเรื่อง psychology ครับนะความเข้าใจและความสามารถในการควบคุมตนเองฮะซึ่ง คุณจะ ควบคุมตนเองได้ดีนะในเมื่อคุณเข้าใจครับ วินัยไม่ได้มีเพียงแค่ว่าท่องจำครับแต่มาจากความเข้าใจครับ ยอมรับความจริงนะครับ ซึ่งการยอมรับความจริงก็ได้นะมันต้องมาจากบันทึกการเทรดครับแล้วก็การตอกย้ำซ้ำๆว่าเนี่ย แบบเนี้ยมันไม่ใช่ไม่จริงแล้วผลให้ผลงานตอกหน้าคุณแล้วบอกคุณว่าเนี่ยความจริงเป็นอย่างเงี้ยมึงอย่าขยันในช่วงเนี้ย ต้องทำอย่างนี้นะถึงจะได้ครับนะฮะดังนั้นเนี่ย ย้ำนะครับว่า ทฤษฎีครับใครๆก็ทำได้ครับแต่ปฏิบัติเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาจริงๆนะครับ ก็จะนี้นะครับเป็นข้อมูลนะครับเจอกันที่หน้าสวัสดีครับ